สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้ ก็จะมาแนะนำพี่น้องเราทำจุลินทรีย์อีกตัวหนึ่ง เผื่อบางทีพี่น้องของเรามี วัตถุดิบที่จำเป็นหรือว่าวัตถุดิบที่ในบ้านอยู่แล้ว ไม่รู้จะทำอะไรจุลินทรีย์ชนิดนี้เรียกว่า จุลินทรีย์ขี้วัวสด ซึ่งเป็นจุลินทรีย์ทางเลือกอีกทางหนึ่ง เป็นจุลินทรีย์ที่ ทำมาจากธรรมชาติ เผื่อพี่น้องไม่มีจุลินทรีย์ตัวอื่นอยากจะทำจุลินทรีย์ตัวนี้มาดูวิธีการทำเลยครับ สำหรับจุลินทรีย์ขี้วัวสดตรงนี้นะครับท่านผู้ชม วิธีทำ ก็เตรียมน้ำสักสิบลิตร เตรียมน้ำใส่ถังมาสิบลิตร นะครับน้ำใส่ถังเสร็จเรียบร้อย ก็เอาขี้วัวสดๆหรือขี้ควายสดๆขี้แพะขี้วัวขี้อะไรก็ได้ที่เป็นสัตว์เคี้ยวเอื้องเนี่ย ประมาณสักสองกิโล จำนวนสองกิโลใส่ลงไป นะครับใส่ลงไปในถังน้ำที่เราเตรียม หลังจากนั้นก็ เอากากน้ำตาลหรือน้ำตาลทราย นะครับจะเป็นน้ำตาลทรายแดงทรายขาวทรายอะไรก็ได้หมด นะครับถ้ามันถูกที่สุดก็ซื้อกากน้ำตาล ใส่กากน้ำตาลลงไปสองกิโล เสร็จแล้วก็คน นะครับคนให้มันเข้ากัน นะคนให้เข้ากัน นะคนสักประมาณ สี่ห้า นาทีให้มันเข้ากันได้ดีแล้ว ก็ทิ้งไว้ หมักไว้อย่างต่ำอย่างน้อยนะครับสองเดือน หลังจากหมักสองเดือนหน้าตามันก็จะออกมาเป็นแบบนี้ครับท่านผู้ชม นี่หน้าตามันก็จะออกมาเป็นแบบนี้ จะออกสีคล้ำๆคล้ายกาแฟ นะครับผมนั่งใกล้ๆตรงนี้จะไม่มีกลิ่นเหม็นเลยนะครับท่านผู้ชม ไม่มีกลิ่นเหม็นเลยเดี๋ยวตักให้ดู นะครับมันก็เป็นลักษณะแบบนี้ เหมือนกาแฟเลยครับท่านผู้ชมนี่ นะจะไม่มีกลิ่นเหม็นของขี้วัวหรือมูลสัตว์ที่เราเอาหมักนี่ผ่านไปสองเดือนผมหมักได้สองเดือนแล้ว ทีนี้การนำไปใช้ จุลินทรีย์ชนิดนี้มันเป็นจุลินทรีย์ที่มีอยู่ในธรรมชาติโดยเฉพาะสัตว์เคี้ยวเอื้องเนี่ยในกระเพาะของสัตว์เคี้ยวเอื้องทั้งหลายแหล่เป็นวัวเป็นควายอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยมันก็จะมีกระเพาะอยู่ สามสี่ กระเพาะ เพราะนั้นในกระเพาะเนี่ยนอกจากมันจะเคี้ยวเอื้องแล้ว สัตว์จะกินหญ้ากินอะไรไปเคี้ยวแล้วก็เอามาเคี้ยวเอื้องอีก ก็อีกตัวหนึ่งที่จะช่วยย่อยใน เรื่องของอาหารในท้องเรื่องต่างๆก็จะมีพวกกลุ่มจุลินทรีย์อยู่ เพราะนั้นเมื่อเราได้ขี้วัวขี้ควายสดๆเนี่ยเอามาทำจุลินทรีย์ เราก็จะได้จุลินทรีย์จากธรรมชาติที่มีในบ้านเรา เอาไว้ใช้ ประโยชน์ตรงนี้ จุลินทรีย์ตรงนี้มีจุดเด่นก็คือ นำไปใช้เกี่ยวกับปุ๋ยหมัก เพราะว่าจะช่วยย่อยสลายได้ดี เพราะมีจุลินทรีย์ได้เยอะ ไปใส่ปุ๋ยหมักนี่จะดีมากท่านผู้ชม การนำไปใช้ ถ้าเราจะไปใช้กับปุ๋ยหมัก จะใส่เท่าไหร่ก็ได้ เอาน้ำใส่บัวลงไปเนี่ยหรือเราจะไปรดปุ๋ยหมักของเราเนี่ยเราจะใส่หนึ่งแก้วสองแก้วก็ได้หมดสามแก้วก็ได้หมด ไม่มีข้อจำกัด แต่ว่า ถ้าจะไปใช้กับพืชผัก เอาไปรดพืชผักแปลงผัก ก็ใช้ประมาณนี้ท่านผู้ชมหนึ่งแก้วนี้ ก็อยู่ที่ประมาณสองร้อยซีซี ต่อน้ำยี่สิบลิตร ผสมน้ำก็คนให้เข้ากันแล้วก็เอาไปรดพืชผัก ก็สามารถรดพืชผักได้ นะรดได้บ่อยทุกสามวันเจ็ดวันก็สามารถรดได้ เอาใช้กับพืชผักก็ได้ แต่คุณสมบัติที่เขา เด่นที่สุดก็คือในเรื่องของการ ย่อยสลายปุ๋ยหมักครับท่านผู้ชมนะครับจุลินทรีย์ขี้วัวสด อันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆมาแนะนำท่านผู้ชมเผื่อท่านผู้ชม มีวัตถุดิบมีขี้วัวขี้ควายมีมูลสัตว์ นะมูลสัตว์ที่เคี้ยวเอื้องมูลสัตว์ที่กินหญ้าเนี่ยอยากจะมาทำจุลินทรีย์แบบนี้ ก็ลองเอาไปทำดู เผื่อว่าพี่น้องเรา หาทำจุลินทรีย์แบบอื่นชนิดอื่นไม่ได้ใครมีวัตถุดิบแบบนี้ก็ทำแบบนี้ครับท่านผู้ชมก็คงจะเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องเรานะในเรื่องของจุลินทรีย์ตัวนี้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ